สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะเราได้มีโอกาสผ่านในเรื่องของเทศกาลวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน และก็พี่น้องชาวจีนไปแล้วนะคะในวันตรุษจีนเชื่อว่าทุกคนนั้นจะมีความสุขนะคะสำหรับเทศกาลปีใหม่แล้วก็จนมาถึงเทศกาลปีใหม่ของชาวจีนด้วยเรื่องราวของส่องธรรมเรายังคงเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อนำเรื่องราวดีๆมาฝากวันนี้มีอะไรตั้งแต่ช่วงแรกนั้นติดตามค่ะ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ เสียงธรรมจากวัดนาคปรก จาก สวนธรรมร่มไทร ซึ่งเป็น บริเวณวัดของวัดนาคปรกอีกมุมหนึ่ง ที่ได้จัดขึ้น และก็ทำสวนสำหรับให้ ลูกๆหลานๆได้มานั่งปฏิบัติธรรมกัน ได้ปลูกต้นไม้ใหม่ ได้ตั้งสถานที่ ถ้าต้นไม้ร่มรื่นเมื่อไหร่คือแตกใบแตกกิ่งก้านสาขาเมื่อไหร่ ก็จะร่มรื่นและเย็นสบายดี ฉะนั้น ก็จึงมายืนอยู่ที่ สวนธรรมร่มไทร แห่งนี้เพื่อจะนำธรรมะมาฝากกับท่านผู้ชม ที่คอยติดตามรับชมกันวันนี้ วันนี้ก็ใครที่จะนำของดีมาฝาก คือคนเราเนี่ย ปรารถนาที่จะให้มีความสุขหรือ จะทำจิตให้สงบนี่ มันยาก สาเหตุที่ยากก็คือ มีหลายอย่างด้วยกัน คืออย่างที่หนึ่ง มีไม่พอ ถ้ามีไม่พอแล้วก็มีแต่ความทุกข์ มันดิ้นรนตลอดนะ ท่านผู้ชมลองนึกดูนะ ถ้าเราได้เท่าไหร่มันก็ยังไม่พอไม่พอไม่พอเนี่ยถ้าพูดคำว่าไม่พอเนี่ยมันทุกข์แหละ มันฟุ้งซ่านแหละมันจะต้องวิ่งเอาตลอด แต่ถ้าพูดว่าพอล่ะ มันจะเย็นสบาย มีคำภาษิต หลวงพ่อผู้มีอายุท่านพูดว่า ถ้ารู้จักพอก่อสุขทุกสถาน นะคือถ้าทำยังไงถ้าเรารู้จักพอกันเนี่ย มันก็จะมีความสุขกัน ฉะนั้นตัวท่านเองเนี่ย ต้องการปรารถนาที่จะ ได้ความสุขก็ต้องพอ พอใจ และก็พอดี และก็พอใช้ และก็ พอเพียง ทั้งหมดเนี่ย มีคำว่าพอคำเดียวจะมีความสุข ฉะนั้นถ้าหากว่า เราไม่พอมันก็จิตไม่สงบฟุ้งซ่าน รำคาญ นอกจาก ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะความ ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา มันได้ หนึ่งจะเอาสองได้สองจะเอาสาม ได้ร้อยจะเอาพันได้พันจะเอาหมื่น ได้หมื่นจะเอาแสนได้แสนจะเอาล้านได้ล้านก็ยังจะเอา10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน มันก็เลยทุกข์ใช่ไหมฉะนั้นเราต้อง มาสร้างจิตเราให้รู้จักพอ พอสร้างจิตให้รู้จักพอแล้วเราจะมีความสุข และอีกส่วนหนึ่ง เมื่อรู้จักพอแล้ว มองโลกในแง่ดี มองทุกอย่างในโลกนี้ให้มันดี แม้แต่เพื่อนของเราแสนที่จะ เอารัดเอาเปรียบก็มองให้เขาเห็นแง่ดีของเขาให้ได้ ว่าเขาคนนั้นอ่ะมีดีอยู่นิดหนึ่งถึงได้มาเป็นเพื่อนกับเรา อย่างน้อยมันก็ยังเป็นเพื่อนกัน นะ แต่มองเห็นก็เรียกมองในแง่ดีของโลกนี้ เมื่อมองในแง่ดีแล้วก็ยังไม่พอ เราจะต้อง ไม่อิจฉาไม่ริษยาใคร ตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ริษยาใครไม่กลั่นแกล้งใคร เห็นคนอื่นเขาได้ดีก็อนุโมทนาสาธุ แล้วก็ทำใจเราเองว่าพอ สำหรับเรา เมื่อเรารู้จักพอเนี่ยจะก่อสุขทุกสถาน แล้วก็จะมีความสุขได้อยู่ทุกเมื่อ เมื่อรู้จักพอแล้วก็ไม่อิจฉา ไม่เบียดเบียน และมีเมตตา ปรารถนาดีให้ทุกคน มีความสุข นั้นเราก็จะมีความสุขความเจริญ ฉะนั้นวันนี้ นำทางแห่งความสุขง่ายๆมาฝากกับท่านผู้ชม ขอทุกท่านทำใจของท่านให้รู้จักพอ มองโลกในแง่ดี และไม่มีอิจฉาริษยาใคร ตั้งใจให้อภัยทุกคน คนนั้นก็จะมีความสุข ได้มีโอกาสพบกับท่านผู้ชมมาก็สมควรแก่เวลา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร
ถึงแม้ทุกวันนี้นะคะรายการส่องธรรมจะมาพบกับท่านผู้ชมที่เคารพนั้นเร็วขึ้น แต่เราเชื่อว่าหลายๆท่านค่ะยังคงติดตามเรื่องราวที่รายการของเรานั้นนำเสนออยู่เป็นประจำและขอให้เป็นกำลังใจแบบนี้กันตลอดไปนะคะพบกันยามเช้าแบบนี้ตลอดไปด้วยค่ะวันนี้ดิฉันรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ